สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามาลุยสวนลุงตุ้มกันนะครับป่าครับ นี่แปลงนี้นะครับ1 ไร่เต็มๆนะครับ ขาย1.2 ล้านครับแปลงนี้ดูครับ ที่สวยมากมีน้ำนะครับ แปลงนี้มาดูแปลงนี้ครับ1.2 ล้านครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนนะครับ อยู่พนัสนะครับ ห่างจากถนนหลักนะครับ เส้น331นะครับ ประมาณ7 โล8 โลนะครับ นี่ครับ มีสระน้ำเป็นตัวซีครับ ตรงกลางเอาไว้ปลูกนะครับ ทำไร่สวนผสมนะครับโอ้โหสวยมากเลยครับแปลงนี้1.2 ล้านครับ1.2 ล้าน 1.2 ล้านตกตารางวาละ 3,000นะครับ นี่ครับมีสระน้ำให้ไม่ต้องทำอะไรครับ ลุงตุ้มนะครับ service ให้หลังการขายนะครับ1 ปีเต็มๆนะครับ ตัดหญ้าดูแลต้นไม้ให้นะครับ ที่เหลือหลังจาก service ให้ภายใน1 ปีนะครับ เดือนต่อไปเดือนละ1,000นะครับ จะให้ดูแลให้ก็ได้นะครับ แต่ลุงตุ้มมีทีมงานนะครับ ตัดหญ้าให้ดูแลสวนให้เดือนละ1,000ครับรดน้ำอะไรให้นะครับ ลุงตุ้มนี้ปลูกต้นไม้ให้หมดนะครับ เอาง่ายๆครับ เราคิดต้นสนอย่างต้นสักอย่างเดียวนะครับ นี่ต้นไม้ครับ ต้นมะม่วงอย่างนี้ก็300-400 500แล้วครับนี่โตขึ้นมามูลค่าเพิ่มขึ้นเลยครับ แม้แต่ต้นสักนะครับ ต้นสัก นี่ ต้นสักนะครับมูลค่าเยอะขึ้นเรื่อยนะครับ วันละ5 บาทวันละ10 บาทนะครับ ขึ้นเรื่อยแป๊บเดียวโตนะครับ ต้นสักมีนะครับนี่ครับตะไคร้นะครับ พืชสวนผสมปลูกไว้ให้บนแล้วกล้วยนะครับ พร้อมอยู่นะครับ นี่มีต้นไม้นะครับร่มรื่น ต่อไปต้นไม้แถวนี้ก็โตหมดแล้วมีขนุนนะครับดูครับ แปลงนี้สวยมากเลยครับนี่เดี๋ยวผมนะครับแชร์ตำแหน่งไว้ให้นะครับ โอ้มีสะพานเลยนะครับ คือ พอมันนอกดาวมาอยู่นะครับ เป็นที่พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวปลาตอนนี้ก็มีปลาเล็กปลาน้อยปลามาจากธรรมชาตินะครับ มันบืนมานะครับ บืนมาด้วยนะครับ นี่ อันนี้มีต้นยางนาด้วยนะครับ ต้นยางนาก็หลายต้นนะครับ เราคิดมูลค่าต้นไม้อย่างเดียวก็หลายบาทแล้วนะครับ น่าจะร่วมแสนแล้วต้นไม้อย่างเดียวนี่ มีพยุงด้วยนะครับ นี่ มะยมโอสารพัดต้นไม้ครับ ร่มรื่นนะครับ มีหลายแปลงนะครับ นี่ เหลืออยู่ประมาณ ขายไปเยอะนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 3-4 แปลงนะครับ เหมือนกันนะครับ รูปตัวซีนะครับ ว่ายน้ำได้ลอยกระทงไม่ต้องไปลอยที่ไหนครับลอยที่แปลงตัวเองนี่นะครับ ดูนะครับ สวยนะครับนี่พูดถึงนี่ โอ้โหสวยสวยมากครับ ดูอันนี้มีสะพานข้ามคลองนะครับ หลังคลองนี่กางเต็นท์กางอะไรได้สบาย มีไฟนะครับ น้ำถึงไฟถึง เสาไฟถึงที่นะครับ ดูนะครับ ดูน้ำเป็นตัวซีนะครับ อันนี้มีทางเดินดูสวนนะครับ รั้ว ทำบท เบ็ดเสร็จหมดนะครับเอาแต่น็อกดาวน์มาใส่นะครับ น้ำมีตลอดปีนะครับนี่ ขนาดนี้ตอนนี้หน้าแล้งนะครับยังมีน้ำเลยครับนี่ แปลว่า น้ำเยอะอุดมสมบูรณ์นะครับ แปลงสวยเดี๋ยวเราพาเดินถนนหลักนะครับ ถนนได้ประมาณ 5 เมตรได้ครับรถวิ่งสวนกันได้ โอ้แปลงใหญ่มากนะครับ1 ไร่นะครับนี่ ไม่ต้องทำอะไรเลยซื้อนะครับเอาแต่น็อกดาวน์มาใส่ถ้าใครไม่ชอบน็อกดาวน์ก็กางเต็นท์นอนนะครับ นี่ ดูครับ นี่ติดถนนนะครับโอ้โหถนน6 เมตร7 เมตร น่าจะประมาณ7 เมตรได้ครับ รถ2 คันวิ่งสวนกันระบบน้ำมี นะครับส่วนแปลงนู้น1.6 ล้านนะครับแปลงท้ายสวนเพื่อน แปลงใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็มีแปลงหนึ่งอันนี้ก็1.2 ล้านเหมือนกันครับเป็นตัว C นะครับ ดูครับดูโอ้โหอันนี้ ต้นไม้สวยจริงๆนะครับ ร่มรื่นครับ อันนี้ปลูกมาหลายปีแล้วครับต้นไม้ทำไว้นะครับจัดสรรไว้สำหรับคนนะครับนี่มีมังคุดด้วยมะม่วงมังคุด คือพร้อมอยู่ไม่ต้องปลูกอะไรต้นไม้อย่างเดียวก็ได้นะครับ นี่อันนี้มีลูกค้านะครับลูกค้ามาเดินดูนะครับผมพาลูกสาว ไปลูกค้าครับสาวสวยเดินดูไร่ครับ เขาสนใจอยู่นะครับตอนนี้ ดูนะครับน้ำใสกิ้งนี่ มีตรงนั้นสะพานครับสะพานเดินข้ามนะครับ สอบถามข้อมูลได้ครับ เดี๋ยวแชร์ตำแหน่งไว้นะครับ แปลงสวยร่มรื่นครับนี่อยู่นี่ลมเย็นตลอดเลย ขอแค่มีน้ำนะครับมีน้ำมีไฟนะครับ เราก็นะครับร่มรื่นนะครับสบายตาเล่นน้ำได้นะครับนี่ โอ้ยบ่อนี้ น่าจะประมาณลึกอยู่ประมาณเมตรกว่า2 เมตรนะครับ เป็นคลองล้อมรอบที่นะครับ มีลมรวมครับลมพัดนะครับ โอ้โห สวยสวยสวยมากครับ ต้นสักต้นพยุง มีทุกต้นนะครับ ต้นขี้เหล็กก็มีอยากกินแกงขี้เหล็กเราก็สามารถกินได้นะครับ ระบบน้ำมีให้นะครับ1.2 ล้านครับแปลงนี้1 ไร่เต็มๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับมาพร้อมอยู่เลยมีต้นกล้วยต้นอ้อยต้นอะไรให้หมดนะครับ ต้นกล้วยนี่กล้วยน้ำว้านะครับ ชะอมก็มีนะครับโอ้สารพัดตัวนี้ต้นน้อยนา โอ้สนใจมาดูได้ครับเย็นนะครับ นี่ อยากทำกระท่อมก็ทำได้นะครับกระท่อมนะครับกระท่อมปลายนา ดูครับพืชสวนต้นนี้ต้นอะไรเนาะเขาเรียกต้นอะไร เขาต้นเรียกต้นอะไรกระถินเพพานะครับต้นใหญ่มากเลยปลูกพร้อมกันนะครับแต่กระถินนี่เป็นไม้นะครับ ไม้ขายได้นะครับ นี่ต้นสักนะครับปลูกไว้มูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีครับ มูลค่าต้นไม้อยู่นี่น่าจะร่วมแสนได้แล้วครับนี่ครับ นะครับ ขุดสระเอาสมมุติเรามีที่แปลงเปล่าไร่หนึ่งค่าขุดสระอยู่นี่ก็ตีแล้วประมาณ 20,000 ได้ครับ จำนวน1ไร่นี่ ค่าขุดสระตัวนั้นเห็นไหมครับสะพานเดินอ่ะ ทำแค่นั้นก็ประมาณ 10,000 แล้วนะครับนะครับ ตรงนี้เรายังไม่คิดนะครับมูลค่าต้นไม้นะครับนี่ อย่างนี้เนี่ยเอาผมตีให้เลยต้นนี้ประมาณ500นะครับ อันนี้ค่าต้นมะม่วงอย่างเดียวยังไม่รวมค่าปลูกนะครับ ค่าปลูกค่าคนขุดอีกก็300โอ้ตีไปตีมาค่าต้นไม้อย่างเดียวก็เกินค่าที่แล้วนะครับ โอ้ซื้อว่าคุ้มมากนะครับ นี่ครับ มีเสาไฟหน้าบ้านนี่นะครับ ตรงหน้าริมรั้วพอดีเป๊ะนะครับ สวย แปลงนี้30แปลงนะครับเหลือโอ้สวยมากครับ5นะครับอยากได้นะครับสวนแบบ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่ครับ ปลูกเสริมปลูกนั่นอันนี้พยุงนะครับไม่ใช่นะอันนี้พยุงตัวนี้ก็น่าประมาณนะครับ3 ปีแล้วนะครับต้นนี้ครับติดน้ำนะครับ โอ้โหหน้าปลาลงมากเลยครับนี่ปลาดุกปลานิลนะครับ ปลาตะเพียนนะครับปลากินพืช ทำสวนแบบเบ็ดเสร็จเลยนะครับเราซื้อแปลงนี้นะครับสามารถทำ YouTube สบายนะครับ ทำช่อง YouTube ถ่ายทำทั้งวันพาถ่ายนั่นถ่ายนี่ ครับเล่นน้ำครับนี่ มีน้ำแล้วนะครับนี่เลี้ยงปลาครับ เลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งนะครับ ติดโซลาร์เซลล์ทำน้ำตกฝนตก ได้หมดนะครับ สวยนะครับต้นยางต้นอะไร ทุกแปลงนะครับเหมือนกันหมดเลยครับนี่30แปลงนะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ4แปลงนะครับ ได้ละ 1.2 ล้านนะครับ โอ้โห คุ้มนะครับตกตารางวาละ 4,000 ครับคำนวณต้นไม้ แปลงหนึ่งผมคิดต้นไม้แล้วประมาณ300ต้นนะครับ ต้นละ300บาทก็ 90,000 ต้นละ500บาทนะครับ ก็ 150,000นะครับ ต้นละ1,000นะครับ ตีไปต้นละ1,000เหมือนอย่างนี้นะครับพยุงนะครับ ต้นละ 2,000 นี่นะครับ มูลค่าครับขุดทรายอย่างเดียวโอ้ยมูลค่าเกินนะครับ วิวบรรยากาศดีนะครับสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ครับฝากกดติดตามกดแชร์นะครับสนใจที่นะครับนี่ สวยนะครับมีหลายแปลงนะครับ